Hello everyone, how are you today? Today we are learning about คำสันธานนะคะ วันนี้ teacher จะมาอธิบายเกี่ยวกับคำคำสันธานนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องอคำบุพบทนะคะ มาดูค่ะ คำสันธานนะคะหรือว่า conjunct นะคะ Conversation today ค่ะ Question: Where are you going after school? Answer ค่ะ I am going to the gym with my friends to exercise นะคะ ลองฝึกสนทนาหรือว่าฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นการฝึกการสนทนาไปด้วยค่ะ อ่า vocabulary today นะคะ sentence link confirm conflict ค่ะ select คำสันธานนะคะ ความหมายของคำสันธานนะคะ เรามาดูว่าคำสันธานหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความให้ติดต่อเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ประโยคจะมีความกระชับและสละสลวยมากขึ้นนะคะ ชนิดของคำสันธานค่ะ หลักภาษาไทยได้แบ่งคำสันธานออกเป็นสี่ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกนะคะคำสันธานที่เชื่อมใจความคล้อยตามกัน ได้แก่คำว่ากับ และ ก็ ครั้งก็ เมื่อก็ พอก็ เช่น พอฝนหยุดตก กบเขียดก็ร้องส่งเสียงระงมนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องกับพี่ไปโรงเรียนนะคะ ชนิดที่สองค่ะ เป็นคำสันธานเชื่อมใจความที่ขัดแย้งกัน ได้แก่คำว่า แต่ แต่ทว่า ถึงก็ กว่าก็นะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ น้องอ่านหนังสือแต่พี่ฟังเพลงนะคะ ถึงเขาจะปากร้ายแต่เขาก็ใจดี กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่เสียแล้วนะคะ ชนิดที่สามค่ะ เป็นคำสันธานเชื่อมใจความที่ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้แก่คำหรือ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น ไม่ก็ ตัวอย่างนะคะ เธอจะอ่านหนังสือหรือฟังเพลง เราต้องอขยันเรียนมิฉะนั้นจะสอบตก นักเรียนต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน หรือไม่ก็พัฒนาเขตรับผิดชอบนะคะ ชนิดที่สี่ค่ะ คำสันธานเชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ได้แก่เพราะ เพราะว่า เพราะจึง ฉะนั้นจึง ตัวอย่างนะคะ นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนจึงสอบไม่ผ่าน เพราะเขาเป็นคนดีจึงได้รับการยกย่อง สุพิษมีความรับผิดชอบ ดังนั้นจึงรับคัดเลือกเป็นประธานนักเรียนนะคะ เรามาลองลับสมองลองความคิดกันนะคะ ทายฉันหน่อยฉันคือสันธานอะไร เขาอยากเรียนหนังสือเก่งๆแต่เขาไม่ชอบอ่านหนังสือ ผมต้องการพูดกับเขาแต่เขาไม่ยอมพูดกับผม ลองทายนะคะ เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนัง นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนัก พอฝนหยุดตกกบเขียดก็ร้องเสียงระงม ลองทายกันดูนะคะ ทีนี้เรามาดูเลยค่ะว่าสิ่งที่เด็กๆทายเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ เขาอยากเรียนหนังสือเก่งๆ แต่เขาไม่ชอบอ่านหนังสือ ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดกับผม เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนัง นักเรียนมาโรงเรียนสาย เพราะฝนตกหนัก พอฝนหยุดตกกบเขียดก็ร้องเสียงระงม อ่ะ อันนี้คือเฉลยนะคะ ข้อความแรกเป็นคำสันธานคล้อยตามค่ะ ข้อความที่สองเป็นคำสันธานขัดแย้งค่ะ ข้อความที่สามเป็นคำสันธานคล้อยตามค่ะ ข้อความที่สี่นะคะ เป็นคำสันธานเป็นเหตุเป็นผลค่ะ และสุดท้ายก็คือคำสันธานคล้อยตาม เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ teacher หลังจากที่เด็กๆดูคลิปนะคะ เกี่ยวกับคำสันธานเสร็จแล้ว จะมีแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ก็คือจะมีคำสันธานให้ แล้วให้เด็กๆเนี่ยนำนะคะคำสันธานไปเติมลงในช่องว่างนะคะ แล้วก็จะมีการแต่งประโยคจากคำสันธานค่ะ See you again next clip ค่ะ บ๊ายบาย